เงินเฟ้อไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขนะครับ ความน่ากลัวของมันเนี่ยส่งผ่านถึงราคาต่างๆ เช่นอาหาร ตอนนี้ความอดอยากของคนทั้งโลกเริ่มพุ่งสูงขึ้น เป็นยังไงทำไมต้องระวังตัว เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมและคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับผมเชื่อว่าหลายคนฟังเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อนข้างเอ้ยฟังบ่อยแล้วไม่เห็นจะมีอะไรและคิดว่าเหมือนเป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่ แต่ผลักดันให้ราคาทรัพย์สินสินค้าต่างๆทองคำแม้กระทั่งคริปโตบิตคอยน์เนี่ยราคาสูงขึ้นด้วยนะครับเอาจริงๆนะครับคนสายทองคำหรือคนสายคริปโตเนี่ยก็ค่อนข้างอยากจะให้เงินมันเฟ้ออยู่แล้วนะครับเพราะอยากให้ทรัพย์สินที่ตัวเองถือเนี่ยเช่นบิตคอยน์อะไรเนี่ยเติบโตสูงขึ้นนะก็เรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมันนะฮะล่าสุดคุณปีเตอร์ทิลเนี่ยบอกว่าการที่คริปโตเคอเรนซีราคาเติบโตสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยเป็นของจริงนะครับโดยคุณปีเตอร์ทิลนี่ก็เป็นนักทุนชื่อดังเนาะอดีตผู้ก่อตั้ง PayPal นะครับแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยหลายโปรเจกต์เลยนะครับและเขายังบอกอีกว่า Bitcoin เนี่ยเป็นตลาดที่ยุติธรรมซื่อสัตย์ที่สุดตรงไปตรงมาที่สุดนะครับเพราะว่าไม่มีใครจะบิดเบือนได้สะท้อนความกลัวหรือสะท้อนเงินเฟ้อได้ชัดเจนที่สุดครับหรือทั้งก่อนหน้านี้นะครับมีคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็เป็นเจ้าของ Twitter นะครับ Square นะก็เคยออกมาบอกว่า Hyperinflation กำลังจะเกิดเร็วๆนี้นะครับและไม่ใช่แค่ทั่วโลกนะอเมริกาที่เป็นประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยก็จะโดน hyperinflation ด้วยนะครับถึงแม้จะมีนักลงทุนหรือกูรูหลายคนออกมาตอบโต้ว่าเฮ้ย hyperinflation ในอเมริกาไม่เกิดหรอกมันโอกาสเกิดน้อยมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็โจมตีคุณแจ็คว่าเออเนี่ยคุณพยายามจะปั่นให้เกิด hyper ถูกไหมให้ความน่าเชื่อถือของการเงินเงินดอลลาร์หรือ ยู เอส เนี่ยมันแย่ลงจะให้บิตคอยน์ราคาขึ้นหรือเปล่าจะมาปั่นหรือเปล่าก็พูดอย่างนั้นนะครับแต่ในคลิปคลิปนี้จะไม่ได้มาเถียงกันว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้น hyper ขึ้นที่อเมริกาหรือไม่เกิดนะแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความน่ากลัวของเงินเฟ้อเนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดแบบหลายคนเชียร์ให้เงินเฟ้อเงินเฟ้อเถอะพิมพ์เงินมาเลยให้เฟ้อเฟ้อกันเนี่ยนะครับแต่รู้ว่ามันกระทบต่อคนหลายประเภทหลายภาคส่วนเลยทั่วทั้งโลกครับสิ่งน่าเอะใจหนึ่งของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิที่เคยออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้โจไบเดนแล้วก็ทางเฟดเนี่ยพยายามจะปล้นคนจนนะครับผ่านสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองครับเพราะจริงๆเงินเฟ้อเนี่ยมันมีการสร้างบาดแผลนะครับหรือว่าสร้างความเจ็บช้ำสร้างความเจ็บปวดให้กับคนหลายภาคส่วนนะโดยเฉพาะคนที่จนนั่นเองครับซึ่งในสัญญาณหนึ่งที่น่าจับตามากเลยนั่นคือสัญญาณข้าวสาลีนะครับหรือว่าวีทเนี่ยนะฮะกำลังที่มีราคาเติบโตสูงมากนะครับมันเป็นสัญญาณที่กำลังบ่งบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยในเรื่องของอาหารเนี่ยกำลังมานะครับหากได้ติดตามข่าวก่อนๆนั้นนี่ผมก็เคยเล่าให้ฟังว่าจริงเงินเฟ้อเนี่ยอาหารเนี่ยมันแพงขึ้น อยู่แล้วถูกไหมมันแพงขึ้นอยู่แล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วหลายคนก็รู้สึกเอออาหารแพงขึ้นบ้านเราก็แพงนะผักชีใช่ไหมนะครับผักชีแพงขึ้นแซวๆนะฮะแต่ประเด็นคือว่ามันเริ่มมีสัญญาณที่เติบโตขึ้นอีกในเรื่องของราคาที่แพงนะครับวีทเนี่ยหรือแบบข้าวสาลีเนี่ยมันเป็นต้นทุนมันเป็นเหลือวัตถุดิบที่เอาผลิตอาหารหลากหลายเลยนะครับอย่างเช่นขนมปังเนี่ยก็ทำมาจากวีทนะครับและนอกจากราคาอาหารนะครับเรื่องของราคาน้ำมันเองก็เติบโตสูงขึ้นด้วยนะตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะย่อมานิดนึงแต่ก็อยู่ในระดับที่สูงอยู่ดีสำหรับน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับอยู่ที่เกือบจะแปดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะนั้นถ้ามองในภาพนี้คืออาหารที่เป็นต้นต้นทุนหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคืออาหารนะครับการใช้ชีวิตของมนุษย์ค่าครองชีพต่างๆที่เป็นอาหารก็สูงขึ้นด้วยถูกไหมเพราะว่ารายจ่ายเราสูงขึ้นนะครับน้ำมันเองก็เป็นรายจ่ายของคนส่วนใหญ่ที่ต้องใช้ในการเดินทางผลิตต่างๆมันก็สูงขึ้นด้วยนั้นภาพนี้เห็นภาพว่าเฮ้ยต้นทุนของคนด้วยไปสูงขึ้นนะครับซึ่งเรื่องของราคาอาหารที่เติบโตสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะไปส่งผลต่อความอดอยากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีดราม่าอันหนึ่งใน Twitter นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ยู เอ็น นั่นเองครับคือประธานของ ยู เอ็น World Food เนี่ยนะครับได้ออกมาบอกประมาณว่าต้องการอยากได้เงินสักหก billion นะครับจากเศรษฐีอย่าง Elon Musk อะไรเนี่ยคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของ wealth ของเขาเนี่ยถ้าวันนี้ Elon Musk เนี่ยจะบริจาคเงินสักเอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยนะครับจากความร่ำรวยที่มีเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยนะให้หายหายจากความอดอยากแก้ปัญหาความอดอยากนี้ไปได้เลยครับซึ่งหลายคนมองนี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกๆนะครับทำไมทาง ยู เอ็น เนี่ยโอ้โห World Food เนี่ยจะต้องมาแบบเอ้ยมาขอตังค์คนรวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเป็น Elon Musk ด้วยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมัน make sense นะครับหนึ่งคือ Elon Musk เป็นคนที่ร่ำรวยสุดในโลกไปแล้วนะครับถามว่าร่ำรวยแค่ไหนฮะ ก็ร่ำรวยกว่าอันดับอื่นๆอย่างเช่นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยร่ำรวยกว่าคุณปู่ถึงสามเท่านะฮะถึงแม้คุณ Elon Musk เนี่ยจะไม่ได้มีเงินสดเยอะนะครับเพราะว่าเก็บความมั่งคั่งอยู่ที่ใน financial asset หรือว่าทรัพย์สินทางการเงินเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเขาจะขายหุ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอได้ไหมอ่ะ Elon Musk ก็เลยสวนกลับไปนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณสามารถ proof ได้นะว่าคุณเอาเงินหก billion ไปแก้ปัญหาคนทั้งโลกเรื่องของความหิวโหยได้จริงๆเนี่ยผมเองก็ยินดีขายหุ้นนะครับของ Tesla เอาไปให้คุณเลยอย่างที่บอกเขาไม่ได้มีเงินสดไงเขาต้องขายหุ้นให้นะครับอย่างที่บอกว่า Elon Musk เนี่ยรวยจริงๆนะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็รวยกว่าบัฟเฟตต์ถึงสามเท่าเนี่ยก็ไม่แปลกใจอะไรที่แบบจะมีหน่วยงานมาขอเงินอะไรแบบนี้นี่นะครับหากหลายคนฟังดูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันตลกอ่ะอาจจะที่ว่ามันดูแบบเฮ้ยทาง ยู เอ็น คุณไม่อายมั้งเหรอคุณมาขอเงิน Elon อะไรแบบนี้นะครับแต่อยากให้มองกลับกันที่ผมมองอีกแบบนึงผมมองว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเอ่อผู้ใหญ่ใน ยู เอ็น เนี่ยถึงกับต้องมาขอเงินนักธุรกิจอย่าง Elon Musk เนี่ยนะมันก็คงมีประเด็นอะไรบางอย่างที่แบบถูกไหมฮะมันไม่ได้อยากจะขอฮะบรรดาคนหลายคนนักวิเคราะห์ก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับโอ้ทางภาครัฐโอ้ใช้เงิน ละลายแม่น้ำนะเดี๋ยวก็มีคอร์รัปชันคอร์รัปชันมาขอเงินเอกชนมันก็ยังไงยังไงอยู่นะผมเข้าใจนะทั้งทุกฝั่งเนี่ยเขาก็มองแบบในมุมของในฝั่งที่เขาเห็นอะไรอย่างนี้ครับแต่นี้ผมเชิญมองอย่างนี้ตอนนี้ UN เนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของความอดอยากจริงๆเนี่ยถึงทั่วโลกนะครับจากเงินเฟ้อต่างๆนาข้าวสาลีราคาน้ำมันเนี่ยมันแพงจริงๆครับซึ่งท่านประธาน UN เนี่ยคุณเดวิดเบสลีย์เนี่ยนะครับออกมาตอบคุณ Elon มัสก์เลยนะฮะเรื่องของจำนวนหก billion เนี่ยที่บอกว่าจะช่วยคนได้ไหมช่วยได้จริงๆแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดนะว่าหก billion เนี่ยจะช่วยความหิวโหยได้ทั้งโลกคือมันไม่ได้แก้ปัญหาทั้งโลกนะครับแต่ว่าการบริจาคของคุณเนี่ยนะครับจะช่วยได้มาสี่สิบสองล้านชีวิตเลยนะฮะท่ามกลางวิกฤตปัญหาการขาดแคลนความหิวโหยแบบนี้ครับอย่างที่บอกครับประธาน ดับเบิลยู เอฟ พี เนี่ยนะครับโอ้ออกมาพูดขนาดนี้เฮ้ยแปลว่าวิกฤตความหิวโหยของทั้งโลกมันมันหนักจริงๆในตอนนี้ครับซึ่งสัญญาณอาหารเนี่ยก็ยังมีทิศทางที่เติบโตแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะที่เราบอกไปเรื่องของวีดนะครับหรือเรื่องของอ่าข้าวสาลีที่เติบโตขึ้นนะครับซึ่งในยุโรปเนี่ยก็มีเรื่องของความขาดแคลนอาหารมาให้เห็นแล้วนะครับค่าปุ๋ยอะไรก็เริ่มที่จะสูงเติบโตขึ้นนะราคาปุ๋ยก็เติบโตขึ้นนะครับรัสเซียเนี่ยก็ยังเพิ่มภาษีเรียกการส่งออกเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องการเก็บ สินค้านะครับอาหารเนี่ยไว้ในประเทศของเขาก็เลยไม่ได้ส่งออกนะเลยเพิ่มภาษีส่งออกไปเลยนะครับอยากให้อาหารเนี่ยอยู่ในประเทศของเขานั่นเองครับราคาอาหารในยุโรปเองก็เติบโตสูงขึ้นติดในสูงสุดในรอบหลายปีแล้วนะครับก็ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันเงินเฟ้อมันเริ่มชัดเริ่มมาจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ที่เรื่องที่น่ายินดีอะไรนะครับผมเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะถึงแม้หลายคนเชียร์ให้เฟ้อเฟ้อเฟ้อเถอะนะเออแต่ว่ามันก็มีคนกระทบอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องปกป้องความมั่งคั่งของตัวคุณเองด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทองคำเองก็มีการที่ดีดตัวกลับมาเล็กน้อยนะฮะหลังจากจุดที่ย่อไปนะครับแปลว่าเออคนเองนะต่อให้มีข่าวเรื่อง tapering การลดการอัดฉีดทองคำก็ยังไม่ได้ลงนะครับยังกลับมาเพราะว่าเงินเฟ้อนี่มันดูของจริงมันดูที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าที่เฟดบอกเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ชั่วคราวเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าต่างๆนานามันก็ดูจะไม่อย่างนั้นเลยราคาอาหาร ก็ดูจะเติบโตขึ้นความอดอยากเพิ่มขึ้นจนทำให้ประธานเนี่ยต้องมาขอเงิน Elon มัสก์กันแล้วนะครับอยากให้เราระวังตัวกันด้วยนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปเนี้ยเจาะประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อแล้วกันผมเชื่อว่าหลายคนก็ฟังมันเฟ้อมาเยอะนะครับสายคริปโตก็เชียร์อยู่แล้วเฟ้อเฟ้อเฟ้อไปเลยนะอยากจะ moon ทุกวันอะไรเงี้ยซึ่งไม่ผิดอะไรนะผมว่าโอเคเข้าใจได้นะแต่ความจริงอยากจะให้มองว่าเงินเฟ้อมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ดีทรัพย์สินทุกอย่างขึ้นทุกคน happy เนาะมันมีคนที่ต้องจ่ายมูลค่าความเสียหายของเงินเฟ้อด้วยนะครับหรือคนที่ถือเงินสดเก็บ wealth เป็นเงินสดมากมายเนี่ยนะครับที่ต้องอาศัยกับค่าครองชีพขั้นต่ำที่ต้องพึ่งพาเรื่องของน้ำมันอาหารค่าเช่าต่างๆเนี่ยคนนี้กำลังมีเรียกว่ารายจ่ายที่เริ่มมากกว่ารายได้สูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตอนนี้นะครับทาง UN เนี่ยนะครับทางด้าน UN ของอาหารเนี่ยก็ออกมาบอกว่าตอนนี้การขาดแคลนอาหารเนี่ยเริ่มระบาดทั่วโลกนะฮะจนทำให้ประธานเนี่ยนะครับต้องมาพิทวิตนะครับพูดกับ Elon มัสก์เลยว่าตอนนี้ถ้าคุณเอาบริจาคนะ สองเปอร์เซ็นต์ เองโอ้โหคุณรวยนี่นะรวยสุดในโลกนะครับขอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเนี่ยช่วยโลกได้เรื่องของอดอยากนะครับ Elon ก็เลยสวนกลับไปเลยว่าเอ่อถ้าถ้า proof นะถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่ามันช่วยได้จริงๆผมก็พร้อมจะขายหุ้น Tesla ไปช่วยนะครับเขาเรียกว่าเฮ้ยจิตใจดีนะผมชอบ Elon นะเออมันดู cool ดูเท่มากเลยนะครับแต่การขอเงินหก billion เนี่ยนะครับทางประธานก็ออกมาตอบโต้บอกว่าที่จริงแล้วเราไม่ได้บอกว่าหก billion จะแก้ปัญหาได้นะครับเรื่องของความอดอยากแต่มันจะช่วยคนได้มหาศาลและตอนนี้เนี่ยตัวเลขการอดอยากเนี่ยหรืออาหารที่สูงขึ้นมันกระทบจริงๆนะครับจะทำให้ประธานเนี่ยแหม่ก็ต้องมาแบกหน้านะหลายคนจะมองว่าเอ้ยขอตั้งแล้วรัฐบาลหรือราชการหรืออะไรระบบนี้มันโกงเงินเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรมันรีรูดไหลมีคอร์รัปชันแต่ก็ต้องตั้งคำถามใหม่ว่าการที่ประธาน UN ออกมาพูด Twitter เดี๋ยวมันไม่ธรรมดาเนี่ยมันต้องวิกฤตแล้วนะครับซึ่งหากไปดูราคาอาหารเนี่ยก่อนนี้เราเคยคุยกันราคาอาหารเติบโตมากระฉูดอยู่แล้วแต่วันนี้นะครับมันยังแพงขึ้นอีกราคาปุ๋ยนะครับราคาเอ่อขนมปังต่างๆมันแพงสูงขึ้นมาราคาน้ำมันก็เติบโตขึ้นครับซึ่งสิ่งพวกนี้คือต้นทุนด้านการครองชีวิตของคนทั่วไปเนี่ยพอมันต้นทุนค่าใช้จ่ายแพงเนี่ยครับการขาดแคลนมันก็เกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นคนทั่วไปคนรากหญ้าคนจนอย่างเงี้ยมันก็อยู่ยากครับอย่างที่โรเบิร์ตบอกว่าเงินเฟ้อจะทำลายหรือหรือกระทบคนจนนั่นเองครับซึ่งสุดท้ายทองคำนั้นก็เริ่มที่ดีดกลับตัวมาสูงขึ้นนะเพราะว่าความกดดันเงินเฟ้อยังอยู่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเงินเฟ้อที่ชั่วคราวที่เฟดบอกมันจะเป็นชั่วคราวจริงๆหรือเปล่านะครับก็เชียร์ให้ชั่วคราวนะเชียร์ให้มันหายไปไวๆนะฮะแต่ขอให้บิตคอยน์ขึ้นนะโอเคไหมแต่ว่าเงินเฟ้อไม่ต้องมากก็ได้เดี๋ยวคนเดือดร้อนนะฮะแต่ขอบิตคอยน์ moon ไปเลยล้านเหรียญจัดไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกซื้อ research มานะครับวันนี้ซื้อมาหลายตัวเลยมีทั้งกราฟมีทั้ง on chain analysis นะครับแล้วก็บทวิเคราะห์ดังๆเพื่อเห็นภาพ macro และคริปโตมากขึ้นสำหรับตัวสมมติเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าอุตสาหกรรมใหม่บล็อกเชนพวกนี้มันใหม่มากจนที่แบบว่าการหาความรู้ข้างนอกเป็นไปได้ยากมากนะครับนั้นถ้าเรามี research มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความรู้กันอาจจะสร้างองค์ความรู้เพื่อแบบต่อยอดการลงทุนของคนหลายคนได้ด้วยกันนะครับถ้าใครสนใจก็สมัครสมาชิกห้องเรียนวงในเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะกดจอยกดสมัครข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ยกเลิกได้ทุกเมื่อเลยครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.